สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคย ในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ก็ล่วงเลยมา 4 วันแล้วที่ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ เสียงยังไม่เป็นปกติ เมื่อเช้านี้ ก็ไอเมื่อคืนนี้ก็ไออยู่เกือบทั้งคืนเหมือนกันอีก ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนหมอ จะไปหาหมอที่ในตัวเมืองเพชรบุรี นะครับ แต่ หมอที่ หาอยู่ในปัจจุบัน ก็ให้ยามาพอประมาณ ก็ยังไม่มีทีท่า ว่าดีขึ้นมากนัก ดีขึ้นประมาณหนึ่ง ก็ใจร้อนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ว่า รักเดียวใจเดียวดีกว่า เดี๋ยวไปหาหลายหมอแล้ว เดี๋ยวมีปัญหา จึง รักเดียวใจเดียวอยู่กับหมอที่หาที่อำเภอชะอำ ลองดูจนกว่ายาจะหมด ลองดูจะถึงวันที่ท่านนัด แล้วก็ไปหาท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สิ่งที่ ขอแบ่งปันแก่ พี่น้องทุกท่าน อีกเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ หลังจากที่ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมที่บ้าน ภาคบ่ายก็เมื่อน้ำหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว ให้เจ้าหน้าที่ปภ.เขา ได้สูบน้ำออกต่อไปจากในบ้าน เขาก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ป้องกันภัยนายาง เรียกมาให้ช่วยเมื่อไหร่ยินดีเสมอนะครับ ก็ยังมีหน่วยงานดีๆอยู่ ยังมีคนดีๆอยู่ในหน่วยงานราชการที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกคน นะครับ คนดีก็ มีมากกว่าคนชั่วอย่างแน่นอน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้แก่คนดีๆนะครับ พนักงาน ป้องกันภัยยินดี เดินทางมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเดือดร้อน นี่คือ ความเป็นจริงของชีวิตในวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงบ่ายก็มีเสกสุสานด้วย ปกติผมเองก็ไม่เคยไปสายนะครับ <coughs> เวลาจะไปวัด เวลาจะไปร่วมพิธีกรรมต่างๆ ก็ ต้องจัดเตรียมเวลาให้พอเหมาะ ไม่ไปสาย แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไปเสกสุสานที่วัดพระคริสต์หฤทัยวัดเพลง ก็ ออกจากบ้านก็บ่าย 2 โมงแล้วนะครับ ถึงนู่นก็บ่าย 35 มิสาก็ล่วงเลยไป 15 นาทีแล้ว นะครับ ก็นัดกับลูกๆไว้ เวลาเห็นลูกมาก็ดีใจ เขาสูงใหญ่เห็นชัดเจน ก็ขอบคุณพระ ที่เขาได้มาและเราได้พบเจอกัน ก็เป็นความสุขหลังจากที่ ผจญกับความทุกข์ตั้งแต่เช้า ถึงบ่ายนะครับ นี่คือพระพรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้ เวลาทุกข์ก็ไม่หนักจนเกินไป เวลาสุขก็อย่าหลงลืมพระองค์ อย่าหลงลืมตัว อย่าประมาทตนเอง นะครับ เมื่อวานนี้ ก็เป็นวันหยุด ก็นะครับ เวลาคนเรา มี ช่วงเวลาที่จะ ตกต่ำอยู่เหมือนกันสำหรับชีวิต ทำกุญแจรถเสียหายนะครับ ก็เป็นรถยุโรป เหมือนกับรถ โฟล์คสวาเกน 7 ที่นั่ง หายก็ต้องค้นหามา 3-4 วันแล้ว เวลานอนก็ คิดแต่ถึงกุญแจรถไม่น่าจะหาย ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องเรียกช่างมาทำกุญแจ เมื่อวานก็หมดไป 5,000 บาท กุญแจดอกเดียว ช่างใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ก็สวดขอพร จากองค์พระผู้เป็นเจ้าในใจให้ช่างเหมือนกัน ให้ช่างได้ทำได้ สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีให้ได้ เพราะว่าตอนที่ทำเสร็จแล้ว ช่างบอกว่าช่างก็ ถอดใจแล้วเหมือนกัน จะไม่ทำแล้ว แต่สุดท้ายก็ทำจนสำเร็จ ขอบคุณป้าเหมือนกัน นะครับ ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าง มากมายเลยทีเดียว อีกกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับ เนื่องจาก ไม่ค่อยสบายด้วย ถอยรถลงมาจากโรงรถ เพื่อให้ช่างได้ทำงานสะดวก ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงช่วยเหลือ ผมก็ไปชนรถช่างเขาอย่างเต็มๆเลย แต่ สายตาแวบเดียวที่มองไป สะดุดกึกเลยทันที นะครับ นี่คือ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น ที่คอยดูแลลูกๆของพระองค์ ไม่เฉพาะแต่ผมนะครับ ลูกๆของพระองค์ทุกๆคนเลย และวันนี้พระองค์ก็ทรง ช่วยเหลือชาวเมืองนีนาเว จากกษัตริย์นีนาเว จนกระทั่งถึงคนที่เล็กที่สุด สาเหตุที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรง ไม่ทำลายเมืองนีนาเว เพราะว่า ชาวกรุงนีนาเวนี้ เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อฟังมาจาก ประกาศกโยนา ประกาศกโยนา ยินดีที่จะ ไป ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กรุงนีนาเว ครั้งแรกก็ไม่อยากไป แต่เมื่อรู้ว่า เป็นพระเป็นเจ้ามีพระประสงค์ให้ตนเองไปแน่ๆ จึงเกิดความมั่นใจในตนเอง จึงไป แล้วก็โยนาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแต่บอกว่าอีก40วันกรุงนีนาเวจะถูกทำลาย อีก40วันกรุงนีนาเวจะถูกทำลายนะครับ นี่เป็นพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในวันพุธที่12มีนานะครับ จากหนังสือของประกาศกโยนาในบทที่3ข้อ1ถึงข้อ10นะครับ โยนาก็ประกาศแบบซื่อๆ ประกาศแบบง่ายๆ แต่ชาวกรุงนีนาเว ตั้งใจที่จะฟังเสียงของประกาศกโยนา ตั้งใจฟัง ตั้งแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดคือกษัตริย์กรุงนีนาเว จนถึงคนที่เล็กที่สุดแม้กระทั่งสัตว์ด้วย ยินดีที่จะกลับใจ กลับใจ ถ้าไม่กลับใจ เชื่อฟังถูกทำลายแน่นอนถ้าไม่กลับใจ กระบวนการการกลับใจจึงเกิดขึ้น ของชาวกรุงนีนาเว หลังจากที่เขาเชื่อฟัง องค์พระผู้เป็นเจ้าสิ้นสุดจิตใจสิ้นสุดวิญญาณของเขา ตั้งแต่ผู้มีอำนาจที่สุด ไม่ได้ปล่อยผ่านไป ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปตั้งใจเชื่อฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เกิดกระบวนการการกลับใจ เขาอดอาหาร สวมผ้ากระสอบทุกคน พยายามทรมานตนเองทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณ เพื่อตนเองจะได้ระลึกถึงความผิดบาปบกพร่องของตนเอง ที่ทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่พอพระทัยและพระองค์จะทรงทำลาย อีก40วันไม่มีข้อแม้ใดๆแต่เมื่อเขาเหล่านั้นเชื่อฟัง อดอาหารสวมผ้ากระสอบ เลิกประพฤติความชั่วร้ายต่างๆและไม่ใช้ความรุนแรง กลับตัวกลับใจทั้งภายในและภายนอกทั้งฝ่ายร่างกายและจิตวิญญาณ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นความพยายามการกลับใจ ไม่ประพฤติชั่ว ของชาวกรุงนีนาเว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นความพยายามการกลับใจไม่ประพฤติชั่ว ของชาวกรุงนีนาเว พระองค์จึงไม่ทรงลงโทษกรุงนีนาเว องค์จึงไม่ทรงลงโทษ กรุงนีนาเว รอดพ้นได้ ประชากรชาวเมืองนีนาเวรอดพ้นได้เพราะเขาเชื่อฟัง สิ่งที่ประกาศกโยนาประกาศ ไม่สงสัย ไม่มีเงื่อนไขจะจริงหรือไม่จริงจะใช่หรือไม่ใช่ จะโกหกหรือเปล่าจะหลอกลวงหรือเปล่า เขาไม่สนใจเขาตัดประเด็นปลีกย่อยออกไปหมดความไร้สาระต่างๆเขาตัดทิ้งไปหมด เหลือแต่แก่นว่าจะต้องนุ่งห่มผ้ากระสอบต้องอดอาหารไม่ประพฤติชั่วไม่ใช้ความรุนแรง ปรับเปลี่ยนชีวิตทันที นี่คือการตั้งใจฟังเสียง ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อและยินดีปฏิบัติตาม ความตั้งใจเชื่อฟังเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อและยินดีปฏิบัติตามสามารถเปลี่ยนโลกได้นะครับ เปลี่ยนโลกได้อย่างแน่นอน กรุงนีนาเวเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นอยู่แล้ว ตั้งใจฟังเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อในพระสุรเสียงนี้และยินดีปฏิบัติตาม พระสุรเสียงนี้ สามารถเปลี่ยนโลกได้ เปลี่ยนชีวิตตนเปลี่ยนชีวิตคนใกล้ชิดครอบครัวสังคมองค์กรชุมชนได้อย่างแน่นอน ขอให้เชื่อและก็ปฏิบัติตาม ในวันนี้ พระวสารจากนักบุญลูกาในบทที่ 11 ข้อ 29 ถึงข้อ 32 พระราชินีจากทิศใต้ ยังเดินทางมาจนสุดปลายแผ่นดิน เพื่อมาฟังปรีชาสุขุม ของ กษัตริย์ซาโลมอน มาฟัง เสียงมาฟัง ถ้อยคำ ที่ กษัตริย์ซาโลมอนได้กล่าวด้วยความสง่างามด้วยการงดงามด้วยการมีแง่คิด ด้วยการมีมุมมองต่างๆชาวเมืองนีนาเวก็ยังฟังประกาศกโยนา ประกาศพระประสงค์ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนก็อยากเห็นเครื่องหมาย ให้ได้มีเครื่องหมายตนเองถึงจะเชื่อ ให้ได้มีเครื่องหมายถึงตนเองจะเข้าใจ องค์พระเยซูเจ้าทรงต่อว่าคนยุคนี้ อยากจะได้เห็นอัศจรรย์ และตนเองถึงเชื่อ ความเชื่อในหนังสือฮีบรูบอกไว้เลยว่า เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เชื่อเพราะมองไม่เห็นจึงมีความสุข พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่า เป็นบุญของผู้ที่ เชื่อแต่มองไม่เห็นมีความสุขกว่าโทมัสที่เชื่อเพราะท่านมองเห็น นะครับนี่คือชีวิต กันของชีวิตแท้ชีวิตที่ ไม่มีอะไรเลยมีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า มีแต่ ความเชื่อฟังในพระองค์เท่านั้น นะครับ สุดท้ายแล้วไม่มีใครเห็นอัศจรรย์ แต่ผู้ที่เชื่อจะได้รับอัศจรรย์ ผู้ที่ตั้งใจฟังพระสุรเสียง ขององค์พระเยซูเจ้า จะ ได้รับความรอดพ้นจะได้รับอัศจรรย์ เชื่อฟังพระสุรเสียง ขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าแล้ว แนวทางที่สำคัญก็คือ เมื่อฟัง ต้องปฏิบัติตามด้วยความอดทนและพยายาม องค์พระเป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้า พระองค์เสด็จมาในโลกนี้องค์ทรงยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ซาโลมอน และยิ่งใหญ่กว่าประกาศกโยนา รวมทั้งประกาศกทั้งมวล พระราชินีทางทิศใต้ ดิ้นรนแสวงหามาหากษัตริย์ซาโลมอน กษัตริย์ชาวนีนาเวยังเชื่อในคำประกาศของประกาศกโยนา ชีวิตจำเป็นจะต้องเชื่อมั่น เชื่ออย่างตั้งใจ เชื่ออย่างวางใจในพระสุรเสียง ในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าเท่านั้น เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยความอดทนและพยายามเหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นความพยายามของชาวเมืองนีนาเว ความรอดพ้นเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องตั้งแต่ในโลกนี้ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆท่าน แล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ